สวัสดีครับพี่น้องครับโชคชะตามักจะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตของเราเสมอครับท่านประธานก็บ่คาดฝันว่าจะมีควายเลี้ยงดอกแต่กลับมาวันหนึ่งกลับมีควายเลี้ยงครับพี่น้องครับท่านประธานก็จะทำให้ดีที่สุด ครับพี่น้องครับสมกับความไว้วางใจจากดีเจภูมิ เมื่อนี้ก็จะพาพี่พาน้องไปเลาะทงให้เก่าครับเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องครับนี่เพราะว่าเราต้องจัดระเบียบตอนเขาเข้าคอก ไม่งั้นเขาจะแย่งอาหารกัน ตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยเชือกครับพี่น้องครับมา
บ่ไปปล่อยตัวข้างนอกก่อน
หยุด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  เออเขาสั่นคอยที่เป็นคนไทยเจ้าเป็นคนมาปลดซะเถา
ไง
นั่นนั่นนั่นโอ้โอ้
มันแมนความข่อยนั่นตัว มันก็ต้องเอาตัวข้างนอกออกก่อนส่วนตัวผู้ใดเอาตัวข้างในออกก่อนเนาะ
ก็เจ้าเก่งก็คอยปานนั้นก็ได้
เก่งอีหลี เห็นบ่ เอาตัวข้างนอกออกก่อนมันไปได้บ่เจ้าว่า แม่นบ่ นั่น ไปแล้วค่ะเทิงคุ้ยเทิงคน ไป ไปแล้วคุณ ไปเลี้ยงควาย
นี่พี่น้องครับขั้นตอนแรก ก็ต้องผูกจ่าฝูงไว้ก่อนแล้ววะ
หาควายเพิ่นเนี่ย
เออนี่ละพี่น้องครับโอ้โหบ้างที่ละนี่ ไม่ได้ตอกรักยากเพราะท่านประธานเราหัวดีไว้เก่า
หัวดีแล้วมันสิอยู่อยู่บ่
อืม นี่ก็ดึงว่าไปแล้วครับพี่น้องครับ
นี่ต้นจันออกดอกแล้วพี่น้อง ดอกจานที่บานสะพังนาแรงคือเพิ่นบาอีหลีได้จ้า สวยงามมาก แห่งจึงคืง มูแลนหนีเบิดหวนหนาหวนหลังอยู่พี่น้อง ทงหน้าก็จะแห้งแล้งแน่เพราะว่ามันเข้าหนาแล้งแล้วหญ้าสีเขียวก็จะบ่มี นี่แหละจ้าชีวิตของท่านประธานแต่ละวันจ้า
ครับพี่น้องครับท่านประธานเล่ากล่าวไม่เป็นคนที่นิ่งดูได้แล้วก็เอาเมื่อนี้มีสูตรหนึ่งอยู่ครับ สิพาพี่น้องไปเฮ็ดครับ
ไป
หมักฟางครับพี่น้อง
โอเคค่ะ
ครับอันนี้คือกากน้ำตาลครับจำนวนสิบลิตรหนึ่งกระติกนะครับท่านประธานจะใส่ประมาณห้าลิตรครับ กับน้ำประมาณ
หลายอยู่เด้หันเครื่ององค์คุณเด้
เจ็ดสิบแปดสิบลิตรครับเพราะว่าอยู่นี่มันมันร้อยลิตรนี่
อืม
ทั้ง
พอแล้วพอแล้วครึ่งแล้ว
จ้าจ้าเพื่อให้มันหอมหอมพี่น้องครับ
อาดคือเป็นตาแซ่บแท้
เมียนตัว
เหนียวตุยตุยอยู่ ใส่เกลือบ่บัดนี้
ละลายด้วยเกลือเพราะมักคือแล้วง่วงกล้วยนั่น มันมีความเข้มขึ้นเกลือนะว่ากินเยอะเบิดมือ ปริมาณพอสมควรครับพี่น้องครับ กากน้ำตาลบ่
แม่นไปเอาขึ้นมาพ่นใส่ทำไม
โอ้ ข่อยก็บ่เห็นหงเนาะ
ถอดออกในตี้แว่นตาไปใส่อิหยังกระดอกกระเดียแท้ ห่วย มืดค่ำกำตายังใส่อยู่มากหลาย
มันใบไม้ได้ละเท่านี่
นางน้ำตาล <laughs>
นี่แหละครับนิสัย นิสัยเมียนะครับว่าจะเอาชนะหมดทุกอย่างในโลกใบนี้ แต่เขาก็ยอมแพ้เขาแหละครับ
เจ้าบ่ต้องมาเว้าให้ข่อยดอกมันแม่นความข่อยเบิดนั่นล่ะแนวข่อยเว้าหยังก็ได้ ท่านประธานสิตักเป็นรถละบัดนี้พี่น้อง เอ้ยหดเปียกๆ
อืม
ทำไปตัว
เรื่องมันก็จะหอมก็จะอ่อนมันก็จะกินนอนตัว
หน้าที่เจ้าเนาะ หดให้มันทั่วแน่
มันก็สิหดมาหดซ้ำอีกอยู่
<laughs> ต้องให้บอกให้เว้าทุกขั้นตอนอีหลี <laughs> จังสิละจ้ากะสิหดไปเรื่อยๆจนแล้วพุ่นละจ้า วู้ หอมหอมเถาหอมห่วยห่วยอยู่ อยากเป็นคุ้ยได้บาดนี่
ค่อยบ่
เออ
ชื่อเจ้า
เจ้าตัว
ข่อยเป็นอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่ได้ข่อยก็เป็นกล้วยอยู่แล้วล่ะ
หอมห่วยห่วยไอ้ควาย <laughs> เป็นตะยูแท้เอามาเท่าเขาสิล่ามจะไว้ในคอก มันหอมแล้ว นี่คือระบบน้ำของท่านประธานสะดวกค่ะ มามาพอเรื่องที่ราดหน้ากากน้ำตาลใส่เกลือไว้เฮ้ย แล้วก็ดมสุดซีดสุดซีดกินคักมันยังบาดนี้
อ๋อท่านประธานได้สูตรแล้วป่าน
<laughs>
อ้วน
ผุ่นพี่น้อง อยู่ในหนองน้ำผุ่นมันห่อนเนาะ ผุ่นนอนอ่างลางอยู่ผุ่น <laughs>
แล้วพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สมควรเก็บเวลาท่านประธานกับยายแดงก็ขอลาพระจากพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ